สวัสดีครับ โปรจิ๋วมาแล้วครับ เราช่วยท่านได้ เครื่องมือทำมาหากินสำหรับผู้ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า garment หรือซึ่งเริ่มตัวช่วยครับ โปรแกรมสร้าง pattern สร้างแบบเสื้อผ้าเกรดไซส์วาง mark และเครื่องวาด pattern เสื้อผ้า พร้อมตัด pattern ออกมาเป็นชิ้นๆ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นประกอบอาชีพใหม่ ไม่มีเงินทุนหรือตกงาน มองหาอาชีพใหม่ตัวนี้ช่วยท่านได้ครับ มาเริ่มต้นประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าผลิตเสื้อผ้าจากธุรกิจเล็กๆ สตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี ทำได้ด้วยคนคนเดียวครับ สามารถทำอยู่กับบ้านก็ได้ ไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหน รับจ้างทำ pattern ที่บ้านเลี้ยงลูกไปทำ pattern ไปก็ได้ครับ เหมาะกับยุคสมัยนี้ เสร็จแล้วส่งไฟล์ไปให้ผู้จ้างเป็นไฟล์เล็กๆ รวดเร็วทันใจ ทันกับยุค ห้าจี ส่งผ่านทางไลน์ทางเฟซทางเมล ได้สบายครับ คนไม่มีความรู้ด้าน pattern เราก็สามารถสอนท่านได้ตั้งแต่เริ่มต้น เรามีวิดีโอสอนพร้อมตำราเรียนให้ท่านฟรี สามารถประกอบอาชีพได้ทันทีครับ รายได้ดี มีเวลาเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน สามารถทำที่บ้านเองก็ได้ครับ หรือธุรกิจท่านเป็น garment อยู่แล้วทำ pattern ด้วยมือหรือกระดาษ ก็เปลี่ยนมาใช้โปรแกรมสร้าง pattern รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องเก็บกระดาษให้รกโรงงาน ทุกอย่างเป็นไฟล์ในแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆอันเดียว ส่งไฟล์โอนไฟล์ง่าย ผ่านเฟซผ่านไลน์ง่ายนิดเดียว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โคตรถูกเลยครับพี่ ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้ว ติดต่อมาด่วนครับ